ทีมงาน
ทีมงานมุนอุ้ยปุ้ยไปแล้วค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพ
ขอบคุณเจ้าภาพเด้อมื้อนี้
ไปมีตังไปนะ
มีตังมาเด้อมาเด้อละละมาหน่อย ใช้อันแนวของฝากเด้อเจ้า ไปแล้วค่ะ อุ้มบุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับของฝากมาให้ กับน้องๆไปสิกลับบ้านไปบ้านเลยค่ะ ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
เสื้ออยู่แต่ข้างหน้าของเสื้อ
โอ้ยเสียเสีย
โอ้ยน้องโอ้ยอย่ากัดกันลูก
มามาพี่บัวพี่บัวอยากมาน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยมุนอุยปุยอยู่ อุ้มบุญไปก่อนเด้อพี่บัว
ผู้สาวบ่ได้แวเลย
<laughs> ผู้สาว ไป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 มีตัง ไปแล้ว เดี๋ยวพ่อก็สิไปเอา รถมาเอาสับปะรดค่ะรถไปกับมาเอาสับปะรด นี่ค่ะรถสับปะรดเพิ่นได้มาแจกกับน้องๆสร้าง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปแล้ว เอา ปุ่นค่ะควรเอ็มควรเอ็ม ไปหยังไปหยังเจ้าสิไปหยังนี่ สาวกลับบ้านแล้ว เออผู้เบาสิไปก่อนแล้วพุ่น
เออเกี่ยวมากไม่แต่ แม่แตงโม ไม่แต่แม่แตงโม
เขากินผลไม้หลายเด้ ไปเฮากลับบ้าน ไปเด้อน้องดาว ไปแล้วพี่หลงก็ไปแล้วพุ่น เอ้าลูกสาวข่อยมีตังค์คือมาอยู่วังหันเล่นไปหม่องใดน้อ มาบ่ฮอดอีกแล้วเด้อนี่ ต้องได้กลับไปเอาแล้วบ่ได้แล้วนี่ ลืมเอาเชือกไปนำ ได้ไปรับของฝากมาแล้วค่ะฮอดบ้านแล้ว สาวงามบ้านตะกัง
ขา
พูดไปใส่มากก็
ไปมองเมื่อ
ไปใส่มอง ไปตาคือบ่
คือว่า
น้ำขึ้นแห้งบ่มื้อนี้
ขึ้นบ่ลบ่ถอยจักเที่ย
ขึ้นบ่ถอยจักเที่ย
เรื่อย กำลังสับเลย
อุ้มบุญได้ไปเอาของฝากก็สิได้มาให้แม่ฟ้าใสกินน้ำค่ะ ทั้งแม่ฟ้าใส แบ่งแม่ฟ้าใสกินน้ำเพิ่นก็มีมันแก้ว FC เพิ่นเอามาฝาก มันแก้วแล้วก็
กล้วย
สับปะรด
กล้วย
ทั้งกล้วย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พุ่นค่ะแม่ฟ้าใส แม่ฟ้าใสก็สิได้รอกินน้ำอยู่เดี๋ยวใจพ่ออูดไปเอาสับปะรดน้ำเพิ่นค่ะเอารถไปเอาสับปะรด แน่แน่แน่เดี๋ยวแม่แก้ให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง น้อยแม่แก้ให้แก้ให้ น้อย เบิ่งค่ะ อาการ
เอ๊ะตังไม่เห็นมาเลย
ตังบ่มาจะไปปองใด
เดี๋ยวคอยไปเอาหมาก่อนสัน
เอารถไปพร้อมเลยไปเอา รถไปพร้อม อยากแล้ว หิวบ่ฮะ หิวบ่ เดี๋ยวแม่ไปเอาสับปะรดมาให้กิน เอามีแนวกินบ่มีแนวกิน โอ้นี่เดี๋ยวนี่ขนมตัวนี้เบิ่งเดี๋ยวแม่ปอกให้กินทัน ปอกขนมให้กินก่อนค่ะขนม ได้มาจากบ้าน พี่บัว เพิ่นฝากมาผ่านทางบ้านพี่บัว ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ ยังกินหอดกับน้องๆสร้างได้ฝากของมาให้ ผ่านทางบ้านพี่บัว เอาหวัดดีก่อน หวัดดีสวยๆ แซ่บ ค่ะ ขนมฟันโอ แซ่บบ่ แซ่บบ่ หืมแซ่บบ่เอ้ยแซ่บเพิ่นว่า <laughs> แซ่บบ่ น้ำบ่ได้อาบค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ทายาอยู่ก็เลยบ่ทันอาบให้จัก 2-3 มื้อก่อนค่ะ เบิ่งค่ะแซ่บแซ่บขนม เอาโบกโบกก่อนโบกโบกโบกก่อนเออโบกโบกโบกเออโบกโบกขอกินก่อน ขอกินขอกินเออ <laughs> ขอบคุณค่ะเร็ว เออขอบคุณค่ะ เก่งเก่งเก่ง เพื่อของกินเฮ็ดได้ซุอย่าง ถ้าบ่มีของกินนี่แม่สั่งบ่เฮ็ดค่ะ เอาโบกโบกก่อน อ่ะโบกโบกโบกเออโบกโบกโบก โบกโบกโบกเพิ่น สั่งได้แต่มีแนวกิน หมดแล้ว ก็ช่วงนี้ก็หนาวแล้วค่ะหนาว อากาศก็หนาว ลมก็แห้ง แต่ว่ายามกลางคืนนี่ยุงหลายค่ะเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ว ยุงก็เริ่มมาถ้าเพิ่นเกี่ยวข้าว ยุงหลาย พ่ออูดได้ไปตามมีตังค่ะ มีตังอยู่บ้าน พี่บัวบาน อุ่นมาแล้ว สาวขี้ดื้อ เป็นจังได
มันก็เรียนมาดี
<laughs> โอ้ยได้ของกันกับลูกเนาะ
เอามาเอามา คือเด้อล่ะ มาดีอยู่ครับ มาผิดจังหวะพอดี
ดื้อแห้ง บอกให้มาก็บ่อยากมา คุณบอกให้ย่างนะกุนแม่บ่มาเลย
พ่อมูเลยพ่อมูเลย
ฮะ
พ่อมูเลย
พ่อมู ไป
มา อยู่บ้านอยู่เด้อบ้านเลยเอา นี่เขาไปนี่
บ่ทันได้ให้กินแล้วยามเที่ยง ไปแล้ว คุณค่ะแม่ฟ้าใส สาวขาอยู่ขอกินอย่างเดียวเพิ่นนี่ ก็ อาการก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ขอกิน หัวาพอดึงหญ้า เดี๋ยวสิเอาให้กินอยู่ค่ะ ถ้าจะข้าวก่อน เดี๋ยวแม่จะเอาให้กินอยู่ เอามาให้แม่กินน้ำแน่นี่ให้แม่ฟ้าใสกินน้ำแน่ ก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรค่ะ ที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ